สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอวันนี้ลดเท่าไหร่เนี่ย
ปอนด์หนึ่งครับ
อ่าก็ต่อยร้อยยี่สิบหกนะ
ครับผม
นะครับการฟิตซ้อมพี่เอซ้อมกี่วัน
ก็เดือนกว่าครับ
ครับสมบูรณ์ซ้อมอยู่เพชรยินดีนะ
ครับ
นะครับกลับมาเคลื่อนไหวไฟต์หนึ่งละ
ครับ
วันนั้นชนะธงน้อย ได้นับยกที่สี่ป่ะสามหรือสี่
สาม
สามนะครับแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนอะ
ครับ
ร้อยยี่สิบหกตึงไหมพี่
ก็ถึงนิดๆครับ
ก็ตึงเหมือนกันเพราะอายุเราก็ไม่ไม่น้อยแล้วเนอะนะครับแล้ววันนี้เจอชายหล้าทรงเดียวกันเลย
ครับผม ครับ
น้องมีอะไรน่ากลัวมาก
มีหมัดครับกับแข้งซ้ายครับ
ที่ดูน่ากลัวอ๋อก็ทรงเหมือนกับเราอะตีนซ้ายแล้วก็หมัดซ้าย
ครับ
นะครับร่างกายไฟนี้กับไฟที่ต่อยธงน้อยเนี่ยพี่มองว่าไฟนี้มันมันดีขึ้นกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์
จากการที่ผมซ้อมมาไฟนี้จะคล่องแคล่วกว่า
อ่า ครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมดีกว่าเดิม
ดีกว่า
ประมาณนั้นนะครับปัจจุบันนี้พี่เออายุ
สามแปดแล้ว
สามแปดยังแจ๋วนะพี่จะกลับมาชกที่เมืองไทยกี่ไฟนะ สามป่ะ
สามครับ
สามไฟนี้เป็นไฟที่สองใครอยากจะดู
ครับ
สาม เอ สดๆต้องต้องรีบมาดูนะเพราะว่าเหลือแค่ไฟนี้กับไฟหน้าแล้วก็จะแขวนนวมละนะครับพี่โบ๊ทว่าไงบ้างพี่ เสี่ยโบ๊ทว่าไงบ้าง
ก็
สู้เต็มที่
ครับผม
ครับมีอาชีพล่วงหน้าแล้วมั้ง
มีครับ
จากใครบ้างพี่
จาก
ดรพงศ์ครับ
ธนพงศ์กับเสนา
ครับ
แล้วก็จากเสียแบงค์ครับ
ครับตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ละแสนหนึ่งมั้ง ขั้นต่ำ
ถ้าชนะก็รวมๆก็ตอนนี้ก็ สี่แสนครับ
ฮะ สี่แสน
รวมทั้งค่าตัวรวมทั้งค่า
อ๋อ ใครใครให้เท่าไหร่บ้างเนี่ยพี่ดรพงษ์แสนหนึ่ง
ครับผม
ครับแล้วก็พี่จีพี่แบงค์จีเท่าไหร่แสนหนึ่ง
ครับ
โอ้โหค่าตัว
เดี๋ยวอีกแสนหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
ถ้าชนะไฟนี้ขั้นต่ำเนี่ยสี่แสนโอ้ยังกับมวยสากลชิงแชมป์โลกเลยนะพี่นะ แบบนี้น่าชกอีกสักห้าหกไฟ นะครับอ่ะพี่เอครับน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้พี่เอเท่าไหร่
ไปก็หกสิบสองสาม
ครับคุมไฟนี้สี่โลได้ไหม
สี่ห้าโล
สี่ห้าโลนะครับพี่เอคนจากอำเภอ
บุรีรัมย์ครับ
อำเภออะไรพี่
อำเภอชำนิครับ
ชำนิบุรีรัมย์
ครับผม
นะครับพี่เอเป็นแชมป์เส้นนี้เส้นที่อะไหรละ เส้นนี้
จำไม่ได้ครับ
ประมาณห้าหกเส้นได้ไหมประมาณประมาณ ถ้าแชมป์ใหญ่อะพี่เวทีมาตรฐาน หรือเกิน เอาไว้เป็นข้อมูล ต้องใช้นิ้วเลยครับ
อันนี้เยอะจัด <laughs> เจ็ดเส้นทองคำ
เป็น
เก้าครับ
นะ
เก้าเส้นไม่รวมแชมป์มาราธอนนะ หรือรวมแล้วประมาณเก้าเส้น
ไม่รวมครับ แล้ววันจะไปชิปตัวก็เก้า
อ่าอ่าอ่าเส้นนี้เส้นที่เก้า
ครับ
โอเคพี่เอฝาก เอฟ ซี พี่เอหน่อยวันนี้ชกคู่เอกครับ
ครับผมก็อยากแฟนแฟนมวยทุกคนครับช่วยมาเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สองครับที่ผมจะชกใน ใน
เมืองไทย
ในเมืองไทยครับก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์และเป็นกำลังใจผมมากๆครับผมผมสู้เต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่เอ
ครับสาม
ทินครับ
อ๋อแล้วก็แพ้โยธิน
ครับ
อ้อมน้อยป่ะวันนั้น ที่ไหนนะ
ใช่ใช่
อ้อมน้อยอ้อมน้อยและนี่เป็นการชิงครั้งที่สองในชีวิตการเตรียมตัวเป็นไงครับซ้อมไม่กี่วัน
ใช่ ก็รวมรวมหมดก็เดือนได้ครับ
ครับซ้อมอยู่ที่
ที่พีเคครับแล้วก็ตอนแรกซ้อมอยู่
ครับ พอหลักบุญ
ปลักบุญครับ
ครับที่ขอนแก่นแล้วมาเก็บตัวที่พีเคปั้มมาใครบ้างทั้งสองค่ายเลย
ครับ ครับ ก็เยอะครับถ้าปลักบุญก็พี่ฟ้าเป็นหนึ่งปังตอกันชัย
ครับ
ปฏิหารอะไรครับมานี้ก็ทั้งค่ายเลย
อ่า ครับโอ้โหเตรียมตัวอะไรนะแต่ยอดเยี่ยมเลยนะผลงานหลังๆเป็นไงบ้างอะชัยล่า
ทำได้แต่แพ้เพชรรุ่งเรืองแล้วก็มาชนะเพชรรุ่งครับ
ครับ อ่ากลับมาสองไฟนะ
ครับ
ล่าสุดน็อกเพชรอ่าน็อกน็อกเพชรลุ่งใช่ไหมยกยกหนึ่งยกสอง
เพชรรุ่ง ยกหนึ่งครับ
ยกหนึ่งต่อยฮุกขวาปะ
ครับ
ฮุกขวาน็อกเลยทีเดียววันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
อายุหกเนี่ย
ร้อยยี่สิบหกนะครับอ้าววันนี้ร้อยยี่สิบหกเหมือนกัน
ครับ
ชิงแชมป์กับ สาม เอ วางแผนไว้ยังไงน้องชาย
เดี๋ยวรอดูบนเวทีครับ
ครับร่างกายอะไรทุกอย่างพร้อมหมด
ครับผม
ทรงเดียวกัน
ครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายเสี่ยวุฒิว่าไงบ้าง
ก็ ต่อยให้เต็มที่ครับให้แฟนมวยประทับใจให้ได้
อ่าอ่าอาชีพขั้นต้นตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ก็ น่าจะ น่าจะห้าหมื่นแสนได้
ห้าหมื่นแสนหนึ่งขั้นขั้นต่ำเนี่ยมีแน่นอนนะ
ครับผม
นะครับปัจจุบันนี้เรารับราชการตำรวจอยู่
ใช่ครับ
ครับอยู่ที่ไหนครับ
พจวกาฬสินธุ์ครับ
อ๋ออยู่ที่กาฬสินธุ์แล้วแบบนี้ขอตัวมาซ้อมได้
ได้ครับ
ครับเป็นไฟไฟไปเนาะ
ครับ
นะครับปีนี้ชายล่าอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ปี
จากจังหวัด
จังหวัดเลยครับผม
ปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยปล่อยก็หกสิบเจ็ดหกสิบสอง
สัก หกเอ็ดหกสองนะอาชายล่าฝาก เอฟ ซี จากเลย เอฟ ซี ของเราหน่อยครับ
ครับก็ให้ชาวจังหวัดเลยและทุกคนที่เป็นกำลังใจผม ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมชนะในวันนี้นะครับไฟต์นี้สำคัญมากครับสำหรับชีวิตผมครับ
ครับอ่าชิงแชมป์ครั้งที่